สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็มาเข้าดินในอ้อยกันนะครับเนี่ยเข้าแบบนี้ฮะเอาโคลนกบดินแบบนี้นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ ชุดนี้จะไปออกช่วงมกรากุมภานะครับ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ อ้อยจะขาดทุกปีนะครับเริ่มตั้งแต่กุมภามีนาเมษาเนี่ยอ้อยจะขาดทุกปีแล้วอ้อยราคาจะสูงนะครับ อันนี้เป็นอ้อยสิงคโปร์ครับอันนี้ปลูกบนคัน เนี่ยบนคันเดิน ปลูกบนคันเดิน เดี๋ยวใครที่มือใหม่อยากจะปลูกอ้อยนะครับถ้าปลูกเริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยครับ เพราะว่าอ้อยปีหน้าเนี่ยช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ย อ้อยจะขาดหนักมากและจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับอันนี้ถึงได้สำรองไว้และเดี๋ยวจะลงอีก5ไร่ดู มีป้องแล้วเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหมครับ มีป้องแล้ว นะครับ อันนี้เป็นอ้อยสิงคโปร์ นะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่2เดือนหน่อยๆนะฮะมีป้องแล้วเดี๋ยว ประมาณกลางเดือนหน้าเราก็จะเอาพลั่วแทงกบโคนใหญ่นะครับอันนี้กบโคนเล็กไปเฉยๆนะครับ เอาดินเข้าโคนเล็กไว้เฉยให้อ้อยมันมีดินกินมีปุ๋ยกิน นะครับอันนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้พอดีฝนมันตกลงมานะครับนี่เริ่มมีป้องแล้ว ป้องออกแล้ว ตาสวยเลย นะครับ ถ้าใครที่อยากจะปลูกอ้อยนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ได้นะครับให้ไปลงช่วง กุมภามีนาเมษานะครับช่วงนี้กำลังสวยนะฮะ เพราะว่าอ้อยจะขาดทุกปีอ้อยและอ้อยราคาก็จะแรงด้วยนะฮะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับยาวครับยาวไปถึง เดี๋ยวผมให้ดูนู่นน่ะเพื่อนๆ เห็นซุ้มไม้ชายคลองด้วยไหม เนี่ยปลูก บนคันนะครับ ติดกับนานะติดกับนา เนี่ยปลูกบนคัน ติดกับนาเลย นะฮะยาวไปถึงนู่นนะครับ นะฮะ ถ้าใครที่สนใจท่อนพันธุ์สิงคโปร์นะครับมารับที่บ้านผมก็ได้หรือจะส่งก็ได้นะครับ ข้อตาละ1 บาทนะครับ นะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับ